เธอดูโรงเรียนเราสิ มีแต่เด็กเกเรเนาะ ทิ้งขยะไม่เป็นที่อีกแล้ว ใช่ฉันละเหนื่อยใจแทนคุณครูจริงๆเลย เธอว่าไหม
ใช่ไหมคะ โอเค ค่ะอ่ะ นักเรียนคะตอนนี้โรงเรียนของเราทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะคะต่างมีขยะทั่วบริเวณเลยใช่ไหม อ่าดังนั้นพรุ่งนี้โรงเรียนของเรานะคะจะมี กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ นะคะขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมนะคะที่จะทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้อ่าวันนี้แค่นี้ค่ะหัวหน้าบอกค่ะ
ครูให้เรียนอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยก็เหนื่อยขี้เกียจก็ขี้เกียจ เธอทำไมทิ้งขยะแบบนี้ล่ะครูเพิ่งบอกให้เรารักษาความสะอาดไปนะ เธอก็เก็บเองสิ บ้าไปกันเถอะ
เอาเหรอได้
เข้ากันเถอะอะไรก็ไม่รู้ครูสอนก็นาน โอ้ยเสียงคู่เขาอะ เฮ้ยไปดูเพื่อนเร็ว เป็นอะไรวะ เยี่ยมมาลูกชิ้นค่ะ โอ๊ย โอ้ยระวังนะเฮ้ยเจ็บมากไหม อย่างไม้ลูกชิ้นมาค่ะ
เหยียบไม้ลูกชิ้นเหยียบที่ไหนลูก
เหยียบตรงถังขยะค่ะเดินมาแล้วก็เหยียบ
อยู่ตรงถังขยะไม้ลูกชิ้นใกล้ถังขยะเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใกล้ถังขยะเลยค่ะ
เออแล้วหนูคิดว่าหนูเหยียบได้ไงลูก
หนูเดินมาแล้วหนูก็เหยียบค่ะ
เกิดมันน่าจะเป็นเพราะอะไร มันน่าจะเป็นเพราะอะไรทำไมไม้ลูกชิ้นถึงอยู่ตรงนั้นลูก
เขาไม่เอาเอาเขาไม่เอาไม้ลูกชิ้นทิ้งค่ะ
เราต้องทิ้งไม้ลูกชิ้นให้ถูกที่ใช่ไหมคะถ้าเราทิ้งถูกที่เราจะได้รับบาดเจ็บอย่างนี้ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ
อ่าถ้าเป็นหนูหนูจะทิ้งให้ถูกที่ไหมคะ
ทิ้งให้ถูกที่ค่ะ
โอเคเนาะป้องกันอุบัติเหตุของเราและคนอื่นด้วยนะลูกแล้วก็เป็นการช่วยกันรักษาอะไรนะ รักษา
ความสะอาดของ
อ่าความสะอาดร่วมกันให้โรงเรียนนะลูกนะ
เห็นไหมฉันเคยเตือนเธอแล้ว การที่เธอทิ้งขยะไม่เป็นที่แบบนี้ทำให้เธอได้รับบาดเจ็บแบบนี้ เห็นไหมเธอเหยียบไม้ลูกชิ้นเลยครั้งต่อไปเธอยังจะยังทำอีกไหม ไม่ทำ งั้นให้เธอจำครั้งนี้ไว้เป็น บทเรียนแล้วเธอก็อย่าทำอีกนะ
เอาละครับสำหรับวันนี้ก็เป็น ถึงวันแล้วนะครับ ที่เรานัดหมายกันว่าจะเป็นวันเก็บขยะ นะครับสำหรับให้โรงเรียนของเราจะได้ ลดขยะลงนะครับ เพราะว่าขยะ ถุงพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องนม หรือว่าจะเป็นถุงที่ใส่ลูกชิ้นมานะครับ มันย่อยสลายยากนะครับพวกนี้เราต้องเวลาเราทิ้งถังขยะเราก็ต้องแยก แยกไม่ว่าจะเป็น ขวดน้ำก็ต้องแยกใส่อีกที่หนึ่งขยะรีไซเคิลก็ต้องแยกอีกใส่ที่หนึ่งนะครับอ่ะทุกคนเราก็ช่วยกันแยก เก็บขยะแล้วก็มารวมกันนะครับ ว่าเราจะเก็บขยะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับ วันนี้นะครับอ้าวแยกเก็บขยะก่อนครับ
ขยะที่โรงเรียนเรานี่ก็มีเยอะเหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไรเราช่วยกันได้เอาไปที่ไปเถอะ สะอาดเรียบร้อย
วันนี้พี่ขอบคุณทุกคนนะที่ให้ความร่วมมือในโครงการปลอดขยะ ขอขอบคุณค่ะ